วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในชุมชน แต่งแต้มสีสันของท้องถิ่น และความเป็นอัตลักษณ์ ทั้งในด้านการทำมาหากิน และสภาพท้องถิ่นที่เป็นฉากหลัง อันฉายสู่จอแห่งเรื่องราวของโลกความจริง มีเรื่องราวความหลากหลาย แสดงถึงปัญหาของชุมชน แง่มุมต่างๆของชีวิต สะท้อนธาตุแท้ของคนที่อาศัยอยู่ บอกกล่าวถึง ความเชื่อของคนในชุมชน และสะท้อนถึงสัจธรรมของชีวิตโดยแท้ ณ ที่แห่งนี้ จะบอกกล่าวเรื่องราวให้เราได้เรียนรู้ ณ หมู่บ้านโนนกอก ตำบลหนองแวงโศกพระ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
พวกเรา
ทีมงาน
เขียดนอกกะลา
นอกกะลา
ครับสวัสดีครับสำหรับพวกเราทีมงานเขียดนอกกะลานะครับ ซึ่งเราก็ได้เดินทางมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งเราขณะนี้เราก็อยู่ที่ บ้านของคุณแม่ละเอียดนะครับ ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้าน
โนนกอก
ครับตำบล
หนองแวงโศกพระ
อำเภอ
พล
จังหวัด
ขอนแก่น
ของเรานี่เองนะครับ ซึ่งเป็นรหัสไปรษณีย์
สี่ ศูนย์
หนึ่ง
สอง ศูนย์
ของเรานี่เองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เมืองพลหนาวมากครับ
ค่ะณเวลานี้นะคะ ก็ถึงเวลาประชุมของเรานะคะ
สถานที่ที่ที่จะต้องไปวันพรุ่งนี้ที่จะต้องไปดำเนินการนะ
เราจะมาดูกันว่ากลุ่มของเรานั้น
ก็จะมีโรงเรียนมีสห
ได้คุยกันเรื่องอะไรบ้างพรุ่งนี้เราจะวางแผนการทำงานอย่างไร
จะมีโรงเรียนมีสหกรณ์หมู่บ้านมีอบตมีบ้านผู้ใหญ่บ้าน
เราไปดูเขากันเลยค่ะ
มีวัด มีกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็มีป่าชุมชน เดี๋ยวงั้นยังไงก็แยกย้ายไปพักผ่อนเนาะเพื่อพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่เช้าเพื่อจะมาทำงานกัน โอเคเนาะ
ไม่ต้องส่งแล้ว
อ่าปิดประชุมเนาะ
ปิดปิดนะ
ปิดประชุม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 จบไหมเนี่ย
ปิดประชุมแล้ว
นะคะเป็นการนึ่งข้าวแบบวิถีชาวบ้านค่ะ สมัยนี้นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าหวดค่ะ
สวัสดี
แล้วก็เตานะคะ ก็มีน้ำไอ้น้ำอบขึ้นมาค่ะทำให้ข้าวสุกนะคะ เดี๋ยวเราต้องรออีกสักพักค่ะข้าวถึงจะสุกค่ะ
ลองลองลองเปิดดีคะจ้ะ
ค่ะ
ลองลองเปิด
ลองมาดูข้างในนะคะ นี่ค่ะ
สารหนึ่งข้าวดิบอ่ะ
ตอนนี้ข้าวยังดิบอยู่เลยนะคะ รอสักครู่ค่ะเดี๋ยวรอให้ข้าวสุกเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะนะคะ
ตอนนี้
ก็เป็นเวลาที่คุณพ่อนะคะ จะพาควายออกออกไปหาอะไรทานข้างนอก
<laughs>
ก็คือเป็นประมาณว่า
ควายเอาไว้หาอะไรทาน
วิถีชีวิตเป็นวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่แบบชาวชนบทนะคะ ที่จะเลี้ยงสัตว์แล้วก็ พาสัตว์ออกไปหากินตามทุ่งนาแล้วก็ตาม ข้างๆทางอะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ได้เวลาที่คุณพ่อจะพาออกไปแล้วนะคะ
คนกับคนทำนา
คุณพ่อจะพาไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ทำนาภาษาควายคนกับควายความ
เอาไป
เดี๋ยวเราจะตามพ่อไปทีหลังนะคะ จะไปเกี่ยวข้าวกันด้วยค่ะ
เออเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยว
การงานมาเนิ่นนาน
ไปบ้านนอก
ค่ะ
ค่ะ
เรื่อยมาประสุขใจ ไปเถิดไปพวกเราไปเถิดไป ไปเถิดไปแบกไถไปทำนา อยากจนมนมองมานานนัก นานนักน้ำตา ตกในอยากแค่ลำเค็นในหัวใจร้อนรุ่มเพียงไรไม่หวั่นเกรง เป็นบทเพลงเสียงเพลงแห่งความตายความเป็นคนสลายลงไปพลันกระดุมพี่กินร้างแบ่งชนชั้นชนชั้นชาวนาต่ำลงเหยียดย้ำชาวนาว่าป่าดงสำคัญมั่นคง
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ตื่นนอนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้เดินทางมาที่วัดสิริชัยเพื่อมาทำบุญตักบาตรเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยในการทำงานนะคะ และหลังจากที่เราได้ทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะแบ่งทีมงานออกเป็นสองทีมนะคะ คือทีมที่หนึ่งเนี่ยจะจะออกไปสำรวจเกี่ยวกับคนในชุมชน วิถีชีวิตของชาวบ้าน และทีมที่สองเนี่ยจะไปสำรวจในหน่วยงานราชการค่ะ
ครับหลังจากที่เราทำบุญตอนเช้าเสร็จแล้วนะครับ พวกเราทุกคนก็จะมาสัมภาษณ์นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ หลังจากที่ท่านทำบุญเสร็จแล้วคือว่าท่านจะมานั่งอยู่ณบริเวณนี้นะครับ เป็น เป็นเหมือนเป็นที่ศูนย์รวมของของท่านนะครับ หลังจากที่ท่านทำบุญแล้วท่านจะมานั่งคุยกันนะครับ เราก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ ที่จะมาสัมภาษณ์ท่านเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับ ความเป็นอยู่รวมถึงวัฒนธรรมประเพณีเก่าๆที่ท่านจะมาเล่าสู่กันฟังณตอนเช้านี้ครับครับ
สองคนดังธูปเทียนที่ต่อ หวังพรจากบุญหลวงพ่อบนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินก็เดินด้วยกันแทะไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำจีนข้างทางเจาะรั้วปีนต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งวงดังดูหนังขายยา
โอ ละนอ หาคุณ เอ๋ย เอาละฮะนี่บัดนิสาทุนเด้อจังว่าสาธุสาบัดนิสาทุนเด้อข้าจะนบนอบนิ้วคุณประบัติหัตถุคุณพุทโธธรรมโมพัมสูงองลำคุณละพระธรรมนำอยู่คู่บาให้กลุ่มเหลี่ยมคุณบิดามารดาให้มาเทียมคือนางเงาโยข้าอย่ามีเว้นวางใดกับนั้นแล้วกับทั้งเทพตอนไทยอิทธิราชอินตาให้นำมาติดตามโคส่วนมวนพร้อมข้าจะย่อมือไหวเหนือหัวทุนเกตยกมือขึ้นใจก็ให้บุญกลุ่มเหลี่ยมนำอย่าให้ผิดพลาดฟังบทบาททั้งก่อนดาจันสอนแนวใดให้มอนปันกินกล้วยอย่าให้หงอยเหี่ยมส่งลงก่อนบทบาทนี่คือไหวคู่ เออบัดนี้พ่อไหว้ครู่แล้วบัดนี้เดินคันเฮาเดินเฮาสว่างเสียเฮาเดินก่อนลงเอาอันนี้พ่อละจะเบาซ้ำนี่สากอนนอลวงที่จูงก่อนหลังละผู้ฟังมันเยือนจะเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเอาละนอหันนี่ฟังบันบอนเดินแล้วหันนี่ว่าลำดอกลำดวนลำดวนดกดอกดวงพวงพัวเด้อบัวบานบางกลางน้องมึงโบกเด้อโบกบาดบางย่อบากา
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายทิดเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เฮ็ดนาได้ เอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ระลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ
ครับจากที่เราได้เดินสำรวจชุมชนนะครับ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
เราก็ ได้พบเจอกับ ผู้คนในชุมชนที่นี่นะครับว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งวัยรุ่นนะครับ แล้วก็
นอ
สิ่งที่เราเห็นนะครับ ด้านหลังนี้ก็คือ
คนบ้านเฮา
เป็นแปลงหม่อนนะครับ แสดงว่าอาชีพเสริมที่นี่นอกเหนือจากฤดูการเก็บเกี่ยวก็คือจะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมกันนะครับ
ให้โศกให้มานให้มั่งให้มี
จากที่เราได้ไปสำรวจหมู่บ้านกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าเมื่อคืนนี้เรานอนกันที่ไหนใช่ไหมคะฝนค่ะตามไปเลยค่ะ
ให้อยู่ดีมีแหงอยู่แดงอยู่มีเด้อครับพี่น้อง
ค่ะนี่คือบ้านที่เราอยู่
คือบ้านที่เรานอนกันเมื่อคืน
นอนเมื่อคืนนะคะ
น้องตักกะแตน
ใครอยู่ก็ค่ะเอ่ยอ้าว
นี่ก็เป็นเจ้าของบ้านของเรานะคะ
สาวโรงงานเย็บผ้า
ครับ เจ้าของบ้านต้อนรับ
แรงที่ใช้กับเงินที่ได้
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเมื่อคืนนี้เรา
ยังบ่เคย
นอนกันยังไงอยู่กันยังไงนะคะ
นอนกันตรงไหนใช่ค่ะ
ตามผมมาเลยครับ
นักเรียนม.
เดี๋ยวอุ๊ย
ปลายจาก
ขึ้นมาเลยค่ะ
เชิญเลยค่
บ้าน
ขึ้นมา
ครับ
ะ
เลยค่ะ
กลายเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อล เฮาได้เว้าจาจังใดอดสาเอา
ครับนี่ก็คือบ้านพักที่เรานอนเมื่อคืนนี้ครับเรานอนตรงนี้ครับนอนกองกันทั้งหมดสิบคน
สิบชีวิต
โดยมีบางคนนอนกรนนะครับนั่นคือผู้ตากล้องของเรานะครับ นอนกรน นอนกรนตรงนี้ครับ
ไม่ใช่
แล้วเราทานข้าวกันตรงนี้ครับ เมื่อคืนนี้เราประชุมกันตรงที่นี้นะครับ ครับน่านอนไหมครับ เป็นไงครับที่นอนของเรา
สุดยอดเลยค่ะ
นี่คือสัมภาระของพวกเรานะคะ ก็วางกระจัดกระจาย
กระจัดกระจาย นะคะกระจัดกระจายอย่างไร้ระเบียบนะคะ
ครับ เราก็กำลังรับประทานอาหารเช้ากัน
อุ้ยอยากได้น้ำจิ้มแบบเมื่อคืนนะคะ
นะครับ ก็จะมีอาหารมากมาย เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ
หลากหลาย
แบบสไตล์ country country
พอยังคะ แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักได้ไหมคะ
คุณคุณน้ำ คุณน้ำพูแนะนำหน่อยค่ะมีอะไรบ้าง
บางคนอาจจะไม่รู้จักนี่คือ แกงหน่อไม้ นี่คือมกหม่ำ แล้วนี่คือ
สิ้นเหรอ
สีปิ้งซีด หลายคนอาจจะไม่ค่อยกิน เราโชคดีมากเลยครับ เราได้กินมาครั้งนี้
ค่ะ
ถามว่าพี่โตอร่อยไหมลองถามหน่อยนะครับ
อร่อยไหมคะพี่โต
ไม่ครับ กินไม่ได้ครับ
เออ
กินไม่ได้กินไม่ได้
ไม่ไม่ดูปั้นแล้ว
ดูนะคะบอกว่าไม่อร่อย
กินไม่ได้ครับ
แต่กินก่อน
กินไม่ได้เหมือนเพื่อน
ค่ะที่หมู่บ้าน